สวัสดีครับ เมนูวันนี้นึ่งไก่ครับอ่าสำหรับเครื่อง ก็ตำเหมือนทั่วไปนะครับ เครื่องแกงครับอ่าข่าจักไคร้เนี่ยครับตำไปครับตำหมอกเรียกได้สักกำนะครับ อ่าไก่นี่เขาซื้อมาเป็นขาเลยครับ อันนี้อันนี้ครับไก่นะครับเขาจะเอาเครื่องแกงโมะเลยครับ โมะดึงตั้งหน้าตั้งหลังนะครับ เพื่อให้เครื่องมันได้ตีได้ตั้งนะครับ ครับผมก็ใส่ไปเลยครับ อันนี้เขาจะเอาเครื่อง ใส่เลยครับ เพื่อให้มันนี่ครับ ให้มันเข้าพริกเข้าเกลืออย่างน้อยครับจะปรุงเขาก็ปรุงตอนนี้ครับแต่แต่ปรุงเป็นกลางๆไว้ก่อนครับจางอย่างเดียวเขามาใส่หมูลุ้นครับผม ก่อยใส่เข้าไปนะครับไก่นี่เป็นอ่าซื้อมา ติกาดนะครับ ซื้อมาเหมือนแรงนี่ครับหนึ่งขาเดียวก็พอละครับ เป็นไก่พันธุ์นะครับแต่ถ้าเป็นไก่เมืองก็จะล้ำแหมน้อยนะครับแต่พอดี หลังปีใหม่มันไข่ขาดตลาดนะครับเนาะเราก็ใส่ลงไปเลยนะครับผมใบมะกรูดอ้อยหน้าอย่างน้อยครับ แต่ถ้าปอมไม่หอมเนี่ยเราก็ใส่มะรุนนะครับผม ค่อยใส่เข้าไปนะครับ ก็ยกขึ้นตั้งเลยครับผม อันนี้เขาก็เอาน้ำใส่อย่างน้อยครับน้ำล้างครกนะครับเนาะ ก็ค่อยเนาะค่อยใส่เข้าไปนะครับ ถ้าจะหอมพ่องนะครับขนาดตำเครื่องยังหอมนะครับกำกินบ้านเฮานี่ บ่ต้องจี้เครื่องครับใส่ไปเถอะครับถ้าจี้เครื่องนี่ถ้าเครื่องบ่เติงนี่บ่ล้ำนะครับอันนี้ก็จะเป็น ขมิ้นผงนะครับ อ่าใส่ผงขมิ้นไปตัวนะครับพอดีขมิ้นเก้ามันมีครับเนาะ มันมีตีปูครับนี่เปิดไฟ ใส่แก๊สเลยครับผมอ่าแล้วเรามาพอครับผลงานจะเป็นจะได้จะกินได้ก็ <laughs> หรือว่ากินบ่ได้นะครับ แต่คงจะล้ำเหมือนกันนะครับมั่นใจว่าล้ำครับอ่า ปิดฝาไว้สักกำ เดี๋ยวมาเปิดพอครับผม เอาละลองเปิดพอละหอเหือมันออกครับ เปิดพอครับว่ามันได้หรือยังครับ เออพอบลามันหอมแล้ว เออยังคือครับผม ยังหอมยังคือนะครับ อ่าเขาจะปรุงอย่างก็ปรุงตอนนี้เลยนะครับอ่าแต่ใส่ไปแล้วครับเอาผักป้อมใบหอมโรยลงไปแล้วปิดฝาไว้แหมสักกำครับ แล้วก็ ปดเลยนะครับ ผักป้อมใบหอมใส่ลงไปก่อนปิดฝาออมไว้สักกำนะครับ อ่าหมอกสีพักมันเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเราปิกมาเปิดกันแหมนะครับปิกมาเปิดพอดูเออได้ละนะครับ ดะยังหอมนะครับผม มาพ่อแม่พี่น้องครับมากินนึ่งไก่ยามแลงด้วยกันครับผมสวัสดีครับ